ผมจะมา เล่น เล่นในชีวิตจริงกันครับ นี่ใครยังจำผมได้ไหมผมไปตัดผมมาใหม่
สวัสดีครับ
ผมมีชื่อว่าข้าวกล้องส่วนคนนี้ ให้เขาอธิบายชื่อเองนะครับ
บูครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผม วันนี้ผมจะมาเล่นเลโก้ให้คุณบูต่อเลโก้เดี๋ยวผมไปรวบรวมเลโก้นะครับ โอเค
ไปรวบรวมเยอะๆเลย
1 2 3นี่เจอแล้ว เต็มเลยครับ
เอาไม่ใช่หยิบมาผิด ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนก็จะวุ่นวายหน่อย มาแล้ว
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ หวานเจี๊ยบ โอเค
เอาแนวนอนไหม
ผมขอทำเป็นแนวนอนนะครับ พอดี มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับโอเค มา
เฮ้ยแยกชิ้นส่วนก่อนดิ
มา
เดี๋ยวขอปิดแป๊บนึงนะครับ โป๊ะ
บุ๊
โก้ไหม
ทำอะไร
ฮะ
เล่นโทรศัพท์อะไรครับ
อะไรนะคะ
เล่นโทรศัพท์อะไร
เลโก้มาต่อ
ไม่ต้อง
เอ้า
ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ยังไง
โป๊ะเดี๋ยวนายไปถ่ายคลิปต่อเลโก้กับฉันนะ
แค่นี้โอเค วันนี้เราจะมาต่อแค่นี้นะ
เฮ้ยออกไป
เอาแค่นี้นะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวผมจะต่อคลิปนะครับ
ผมขอหายตัว
จะต่ออะไรดีอ่ะ
มี เด็กมาใหม่นะครับโฟก นี่ไม่ใช่เด็กเก่าเด็กเอ้ยเด็กเก่าไม่ใช่เด็กใหม่
โอเคเรามาต่อกันนะครับ
เราจะ
ของเล่นคน
ต่อ
ผมขอไป ไอ้นี่ก่อนนะครับ
นี่เดี๋ยวผมจะมาต่อปืนกันนะครับ
เดี๋ยวเราต่อปืนนะเพื่อน สู้
ต่อปืน
ต่อกวนต่อกวน
โอเคครับ ไม่ได้
ตาหล่นเลยไม่มีปืน
นี่
ว้าว
อย่าเล่นลูกบอลนะครับ ไทเกอร์
นี่ คุณ
ลงเลโก้
โฟก็จะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะสร้างปืนนะครับ
เก้า ครับ ยังดีก่อน
ผมจะมาสร้างปืนกัน
ไปแอปเปิล เรียนด้วย
ขออนุญาตตัดภาพครึ่งหนึ่งไปนะครับ
แค่นี้เลย A B E
เอ้ยปืนบ้านผมครับผม
เดี๋ยวเราจะต่อทอมสัน
เชอรี่
เฮ้ยดีอยู่นะปิดแบบเนี้ยแต่ก็พอเห็นหัวอยู่
เชอรี่อยู่นี่ครับ
แต่ไม่เยว
ไอ้
E H
ไม่ใช่ดูหน้าน้องเสื้อแดงค่ะ ไอเกอร์หรือว่าใครไอวินเนอร์เหรอ
กล้าถ่ายคลิปด้วยเหรอ
เปล่าแค่มาหาไอ้โฟ
โอเคครับ นี่ ถึงมันจะเป็นปืนเล็กๆก็เถอะ
ปืนเลก่อน
ด้วย
นี่ปืนโครสฉบับเล็ก
เฮ้ย เก้านะ
ขอโทษนะครับ
เอาหายเลย
โอเค
สร้างอะไรกันเหรอ ปืน
ผมขอ
ปานั่งลงครับ นี่อย่าเล่นลูกบอลนะครับ
ไม่ทันแล้ว
อ้าว ระวังนะฟังเอาวาง
พี่ถ่ายคลิปเหรอ
โอเคครับ
ก๊อก18
บอกเลยนะอย่าไปยุ่งกับ
โทษ
เฮ้ย
สี่นะ
อย่าไปยุ่งแถวนี้หน่อยได้ปะ คือแบบว่ากำลังถ่ายคลิปกันอยู่ จะไปลง
นี่ใครทำงานครับ นี่ใคร
Five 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 four
ใคร
ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนวุ่นวาย
บู บูเขียนชื่อครับเขียนชื่อมา
โอเค
เขียนชื่อ
ใครเอาชิ้นส่วนไปหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ไม่เป็นไร
โอ้ยปืนแม่งเป็น อะไรวะ
นี่ ก็ว่า
ได้เลยไปตรงเรียนแบบ
นี่ อุ๊ย
บัตเตอร์
ไอ้ทุกคนเข้ามาอยู่ในจอหน่อยดิ
บัตเตอร์
มาอยู่ตรงนี้หน่อย
ไปตรงเรียนแบบไหนนะครับมันมีน้องเยอะ
ขอโท ษ เดี๋ยวเราสร้างไอโม่สองกระบอกให้ดู
ไม่เยอะนะครับ นี่ เอสพี รถน่ะ
เอ้าเขาจบบ้างเขาจบบ้าง
ไม่กูไม่ได้ถ่ายหรอกเพื่อโชว์ไว้
รอไม่ใช่พวกเรา
อันนี้ เมื่อกี้ก็จะเป็นเพื่อนพี่เพื่อนผมนะ
เดี๋ยวนี่รถแบบนั้นหรอก
นี่เรามีปืนคู่
ฮะ
นิ้วนาง
เพื่อนผมโชว์นิ้วนางนะครับไม่ใช่
เต้ไปตรงเล่นแบบนั้นเราคนเดียว
คนดูว่าเอ้ยขอพูดหน่อยนะคนดูน่าจะงงเฮ้ยพูดอะไรกันวะเสียงโอ้โหเสียงแทบไม่ได้ยินส่วนด้านหลังนี่โอ้โหคนอย่างเยอะเลยเสียงโคตรดังเลยเว้ย
นี่ ปืน
ปืนพกสองกระบอก
คู่
จิ้ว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 ปืนพกสองกระบอก ไอ้เล่มึงออกไปเดี๋ยวนี้
นี่ไปหน้า
วิธีต่อ นะ
นี่ไง
อย่างแรกเอาชิ้นส่วน
ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ
อย่างแรกเอาชิ้นส่วนเล็กมาสี่อัน
เฮ้ยเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อน
แล้วก็ ต่อ แบบนี้
เดี๋ยวจะตั้งให้ว่าต้องปั้นอะไรเอาไหมแบบจะตั้งให้ว่าต้องต่ออะไรเอาไหม
ได้
มาทำลายก่อน ทำลายมา
อันแรก
รถเอารถ
โอ้ย เสร็จแล้ว
เอาเป็นเฮลิคอปเตอร์ได้ไหม
ไม่ใช่แล้ว
เฮลิคอปเตอร์ได้ไหมอ่ะ
ได้หมดเลยอ่ะที่เกี่ยวกับขับเคลื่อนได้ใช่ปะ
ไม่รู้ น่าจะได้ ไม่รู้ดิต้องแล้วแต่คนดูด้วย
อะไรก็ได้ที่แบบเกี่ยวกับที่ขับเคลื่อนได้
เด็กๆครับเด็กเอาเก็บเลยไปนั่งตรงนี้แล้วนั่งตรงนี้หมดแล้วครับ
ยังถ่ายได้
เก็บแล้วครับเก็บเลย นี่ช่วยเพื่อนช่วยครับ
ไอ้ก้าว
ช่วยช่วยนั่งตรงนี้หมด
ไม่ใช่แล้วก้าว
เดี๋ยวมาให้ เดี๋ยวครับ นี่เด็กๆครับ เก็บเลยไปเก็บเลยหมดเลย เดี๋ยวแล้วครับเก็บเลยนะครับนั่งตรงนี้ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
อะไรอ่ะ เฮ้ย
ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนนะครับนั่งตรงนี้ โอเคเดี๋ยวให้ โอเค โอเคครับ ช่วยก่อนช่วยหมดแล้วก็ให้
ทำเพื่อ
นี่ช่วยเก็บก่อนแล้วก็ผมให้
ก็นายไม่อยู่ในกล้องอ่ะ
ไม่ตั้งใจอยากจะอยู่ในกล่อง
เอ้า
ช่วยก่อนช่วยก่อน
เดี๋ยวมีคนรับอยู่ เดี๋ยวมีคนรับอยู่นะ
เดี๋ยวเอาเก็บก่อนเก็บหมดเลยครับ
มีคนรับอยู่
ได้ นี่
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเรือ
เก็บหมดก่อนเก็บหมดก่อน
เฮลิคอปเตอร์
อันนี้อะไร นายสร้างอะไรของนายเนี่ย อะไร
นี่เก็บหมดก่อนเก็บเลยครับ
ไม่ใช่แล้ว
ไม้
ของหวานนั่งตรงนี้ลูก
ลงศพอัตโนมัติครับ
Sit down and feel ปังปัง sit down please นั่งตรงนี้ Sit down here ปังปังเอาของหวาน นี่ไปเก็บก่อนเดี๋ยวมาให้ ฮีโร่ ไปช่วยเก็บก่อน ไทเกอร์เก็บที่นี่หน่อยเก็บที่เดิมครับ นี่เก็บหมดแล้วครับเก็บหมด
เล่นสับปะรดในเกมเกิดการ์เด้น
ได้ เดี๋ยวเอาเก็บหมดก่อน เก็บที่เดิมครับเก็บที่เดิม
นี่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ อันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเอ้ยมันดูเหมือนเฮลิคอปเตอร์อยู่ เดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวจะมาโหวตคะแนนกัน
เก็บหมดครับ
ไอ้สัตว์พังพังพังอย่าพูดคำหยาบในการ์ตูนเด็กดิ
ไม่ดีอะ แต่ละคนในนั้นไม่ดีเลย
เฮ้ยอยู่เป็นโฟกโฟกดีอยู่แต่บางทีก็พูดคำหยาบไป
อ่านี่
โอเคโฟก
ไม่บางทีนะ
เฮ้ย พูดบ่อย
เอาเก็บหมดก่อนนี่ยังไม่หมดครับยังไม่หมดเนี่ย ดินสอเก็บแล้วครับ นี่ยังไม่หมดเลย
ไฟไฟไฟ
เรียบร้อย
นี่ก็คือเครื่องขับเคลื่อนหลุมศพอัตโนมัตินะครับ
เอาเก็บหมดเลยครับ
เอาของมาให้แล้ว
เสร็จแล้ว
เอาของมาให้แล้ว
ไฟไฟไฟเฟิร์ส
นี่แปลว่าอะไร
นี่เดี๋ยวสวยมากครับ อันนี้ไม่ต้องสนนะ อันนี้รถที่
อันนี้ทำเหี้ยอะไรไม่รู้
แปลกๆอันนี้ ไปโอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย
ไม่บ๊ายบายครับ